อ่ะ มาละ
ปึ๊บเขาให้
อย่าดูถูกลีซานอันไกอี
ไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาก็ได้ว่า
ไม่เอาก็อย่าเอานะ ไม่ง้อ
ถึงใครวะ คิดแบบอืมผ่านผ่านผ่าน
ฮึบโจหนึ่งควิกชิลเปิดห้า ไอเชียความซวยมาเยือน
เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แค้นมากไอ้เกรดสองสองใบตกนี่คือแบบ
เขาชอบ
เลิก ฮะ
เขาชอบแดม
ฮะ
เขาชอบอยู่ในแดม
โอ้ยใส่ใส่แล้วถามว่าใส่กี่ใบสองใบ
ไปหมดเลยอะ
ใส่หมดเลย
เอาใส่สองใบเองเหรอ นึกว่าใส่เยอะ
มันไม่มีตัว ไม่งั้นก็ไม่มีตัวเสกไง
ไม่มีที่
อืม
ที่ไม่พอ
อ่ะตีครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย
นี่อะตัวเสกพูดปั๊บลงปั๊บเลย สุดยอดจริงทำไมกลัวเขาไม่เห็นนะว่าตัวไหนเสกอะ
ห่วย
ได้อะไรใหม่เด็กดีชีวิต
กูด่าตรงนี้แหละ
เด็กดีชีวิตอะติดจี้
ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนะ ใช่ใช่แล้วคอไม่เกินสองใบนี้
ทำไมวะ มันติดจี้เยอะแยะเยอะแยะ
นี้ก่อนตัวหนึ่ง
ไม่วางข้างหน้าหน่อยแล้วพี่ชาย
มันกิน มันกินเมื่อลงหรือทุกเทิร์น
เมื่อลง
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 แม็กชอบอีกตัวนี้ไอเอตัวเอง
เอ๊ะทำไมไม่ทุกเทิร์นไปเลยเนาะหามือเพิ่มมา
โกงตายห่า
ไอพวกแนว control อะ
อ๋อ มันทำอย่างนี้ก็ได้นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อืม
ขอลำดับบอร์ดแป๊บ
อืม
ไม่เดี๋ยวตอนนี้มันมี deck เขียวปะวะ deck จืดเห็นมันเล่นไก่ตัวนั้นเก่ง
ถ้าอย่างนี้
อืม
ตัวมาใหม่
ทำได้
บวกสามสิบตามที่บนสนาม
แปดพัน
เออเพื่อนเออวะ
บนก่อนละกัน โอ้ no
เก้าพัน เอาหนึ่งใบขึ้นมือ
อืม
ขอสองตัว
อืม
ไอชุดดอกอะนะ
วืดไปก่อน
เอายัง
อืม
อีพลังเหรอ
ดีนะกางไว้ก่อน
สามสี่
จะได้ อันนี้ยอมอยู่แล้ว
อ้าวชอบโรงแรมเหมือนกันเหรอเราเนี่ย
จั่ว ไม่ได้สำคัญมากอยู่แล้วไม่เป็นไร ไอ้ตัวนี้กูไม่ซีเรียส
อ่าใช้ยามฉุกเฉิน
อยู่ไหนวะไอ้กลางคืน
อืม
ในมือกูมีสวรรค์เนี่ย
ก็ยิงใครไม่ได้เลยว่ะ ลงไว้เฉยๆแล้วกัน
โอเคคันเบ็ด
ตีทำอะไรไม่ได้
อืม
ทำอะไรไม่ได้
ไม่ไม่กูก็ทำอะไรไม่ได้
ก็ปล่อยแดมเดียว
คิดแบบ ไม่ได้ไง
โอ้ยโดนแดมเดียวไม่ตายหรอก
แต่มึงไงกูอาจจะตายได้ อะมีมีมี
เดี๋ยวมันจะไม่แดมเดียวแล้วไงต่อไปอะ
โอ้ โอ้ทำไมมันปอดได้ขนาดนี้วะโอเว่น
เอียขี้แงแม่
โอ้พี่พี่ก็พูดซะอย่างเขาว่าผมรู้ว่า top กองเป็นอะไร บ้าบอ ใครมันจะไปรู้วะ
อะโปรเทคหนึ่งลองหนึ่งอะ
พี่ก็รู้ว่าผมเหลี่ยมไม่เป็น
ยีนี่ตายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเถอะลูก ยังไงก็ตายชัวร์เอ้ยมือจานกี่ใบนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ปวดตัว
แปดใบน้อย
หนึ่ง
คนหิวอ่ะ
สอง
อยู่ๆก็หิวอ่ะ
สาม สี่ห้าไม่มี ไม่เป็นไร
ผู้ถูกทอดทิ้ง
จะหาสนธยาดิ
ถูก
รู้นะรู้นะ เพราะว่าถ้ามีก็คงจะใช้แล้วล่ะเออ
ทำอะไรขึ้นมือ
เอาไงอ่ะ ผมไม่ทิ้ง
หึไม่ใช่
อืม <laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายาม
มันเป็นไปไม่ได้เลยฮะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
อ้า มันอยู่อ้ามันอยู่ไหน
ไอสัตว์กูละโคตรมันเทิงเลยเฮียให้เปิดสองทีไม่เจอ
ไม่เจอด้วยไอ้เหี้ยประเด็น
เชเด
ความความเหี้ยคือมันอยู่เปิดสองรอบไม่เจอเนี่ย
อ้าวพลังสองหมื่น
ช่างแม่งไปแค่นี้แหละ
ปล่อย <laughs> กลับไม่ได้
ไม่ใช่ขึ้นตัวช็อตนี้นะมึงไอ้สัตว์
นี่ไง
แน่
เย็ด
ผ่าน
เออพลังมันไม่บวมมันไม่มีโทเค็น
เอาไปเลยปะ
อ่ะจั่วแล้วครับทำอะไรเปล่าเออว่าแต่ตอนไลฟ์ครั้งแรกพี่เอา
ยอม
protect ขึ้นมือยัง
นี่ไง
โอเค
เอ๊ะอ๋อ กูต้องยอมให้มันอยู่ในโซ อ่า กูต้องยอมทิ้ง ใช่ ต้องยอมให้มันอยู่ในโซ
อือฮึ
จะดีจริงเหรอ ก็ดีแหละ
ได้โทเค็นตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เออ เดี๋ยวนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ดิ เมื่อ เอ่อ จากในมือลงมาในสภาพ ride stand ทุก shield ทุกตัวบวกห้าพันเฉยๆเออ
หรอไม่ได้โทเค็นตัวหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องหาวิธีเสกเอา แต่พี่เอก็ไม่แคร์อยู่แล้วป่ะเขามี protect แล้ว
พอแล้วแค่นี้
ใช่ deck ก็แล้วแต่จังหวะมันต้องเจอว่าเจอ deck แบบไหน
อ๋อถ้าอย่างนั้นอ่ะ ก็ยอมทิ้ง protect ในมือเมื่อกี้
เออ
อืม
แล้วก็ยังไงมันก็ได้คืนมาอยู่แล้วใบหนึ่ง
ก็เออ
อ๋อแต่มันกลับร่างนี้ได้ไหม
แต่เอาเอาไอ้ที่นี้ตัวเสกโทเค็นเก็บไว้ก่อนนะตัวเสกโทเค็นเหรอ เอา shield ดิ เออ
อือฮึ
อย่างนี้ดีกว่า กลับได้ดิ จบ turn ride กลับมา
แล้วก็ได้ protect อีกใบหนึ่ง
อย่า
อ๋อ
จริงๆอยากเล่น
หมดตัวแล้วครับพี่
ทำ wave มันสวย มันสวยกว่า
เออทางเว็บมันรู้สึกสนุกกว่า
มันสวยกว่า ใช่ ไม่มีแค่เราตะกามาอยู่แค่นี้
อ่าลงทิ้งมือหนึ่งใบครับใบแถวหน้าหนึ่งใบครับ
มันแค่แบบเพลิดเพลิน
จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
เขาเรียกว่าอะไรเล่นตาม
อืม
concept deck
ใช่
เออฟินิก
โดยไม่สนสถานการณ์ข้างหน้า
ฟินิกเด้งมา
ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยชีวิต
ฟินิกเด้ง เลนนี้ละกัน
อืม
เออขึ้นไปเลย
อ่า
ไม่ห่วงไม่ห่วงตัวนี้ไม่ห่วง โอเค
เชียแล้วกูไม่สามารถถอดโซ่ทิ้งได้ด้วยตอนนี้
ตีครับ
เท่าไหร
สองสองครับ
สามคิ
ใส่นั่นดิเกงใคร
สามคีครับ
เกงใครเอามาสิเกงใครชี้หนึ่งตัวบูทอะถ้าชี้ไม่ถ้าไม่ชี้ตัวเองอะจะได้บูท
ตกแดมสองตัวรวดเลย กูสับกูคิดได้ก่อนนะ
เต็มสี
ฮะ
เต็มสี
เต็มสี
เต็มสี่เฮียรับตัวอื่นไม่ต้องเล่นเหรอเฮ้ย
ก็ไอตัวจั่วนั่นก็ไม่ลงใส่ไง ใส่มาทำดอยอะไร
โอ้มือมือมีแค่นี้
เออ
มือมีแค่นี้จะไม่ต้องโจยอีกเหรอ
เออ ก็อาศัยเสกโทเค็นประกาศจั่วทำเฮียอะไร
โอ้ โหเฮียเหนื่อยเลย
โอ้เหนื่อยกว่าเดิม
ลุ้นลุ้นลุ้นปล่อยปล่อยมีดำเดียวนี่ฮะสามคีเนี่ยเอา
double ให้เลยนะ
เออ
ไม่ไม่ล็อกไม่ล็อก โอ้ยเนี่ยเห็นไหมอ่าสามแดมไป
ไอสัตว์
ไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้วไอ้เหี้ยมือจะไปทุกครั้งไม่ได้นะ
สิบเอ็ดสิบเก้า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 ทั้งคู่อะเอานกจิกไปก่อน
ปล่อยอีกก็คิดว่าใช่
แล้วแดมแค่นั้นยิ้ว
เฮ้ย ไม่เก่งใครว่ะ
พอเหอะไอ้เหี้ยเกนไทยเนี่ย
สิบเก้าครับ
ยี่สิบสอง
อืม
ไอ้เหี้ยเหลี่ยม
เขาเรียกแท็กติก ผมไม่ได้ mark การ์ดนี่ ผมแค่ตีแล้วดูว่าจะการ์ดไหม ถ้าทะลึ่งการ์ดแล้วก็เงียบ ถ้าโดน dam ค่อยบอกว่า เฮ้ย พลังมันไม่ถึง หลอกแดกมือไป มันเป็นแท็กติก ไม่มีกฎห้ามนี่
ด่าได้ไหม
เอ้า ผมพูดอะไรผิดอ่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
มันไม่ได้มีกฎห้ามนี่ โง่การ์ดเองก็เสียมือไง
คาสเตอร์โซ แม่งเอ้ยไม่มีคนนั้นว่ะ ได้แค่เรียน
ถือว่าคุณไม่มีสมาธิกับเกม
ไม่มีคนนั้น
มัวแต่เล่นมือถือโดนหมด
ไม่ใช่เขาเขาเหลี่ยมกลับหรือปล่อยตัวเองแดมเพื่อเอาแดมนะ
ไม่เราก็ต้องมีสติด้วยดีว่า เออเฮ้ย
ตี
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ขอโทษนะลูก
แต่ถ้ามันการเราเงียบ
คงไม่ได้ใช้มึงละเอ่อ พอไปสองใบ
แท็กติกมันเป็นแท็กติก
ใช่ใช่ใช่เข้ามาได้เข้ามาพี่เฉย
กูไม่ได้มาการอะทำไมอะกูไม่ได้เอาหลุมมาแปะซะหน่อยนี่
พาไปจังหวัด
เอามา
ใจเย็น
เปล่านึกว่าจะมาท่าไหนอะไรอีกไงเออว่ะเขาเสก protect ในมือเพิ่มได้เรื่อยๆอยู่แล้วนี่หว่า
อืม
เรียกว่าจะไปซื้อบูเกียร์สามจุดศูนย์ที่
ตัวหนึ่ง
เชื่อแย่แล้วเดสเซนไดกูความเก่งลดลงไปเยอะเลย
มึงกับกูเนี่ยสองรอบแล้วนะไอ้สัตว์มันเนี่ยไปกูไม่ใช้มึงละไอเนี่ย
อืมน่าเสียแล้วกูน่าเสียแล้วกู
เขาตีแน่
รู้นะว่าจะมาท่าไหน เชื่อแจ๊ดมาว่ะ
เฮ้ยเฮียของแปลกอันเนี้ย
กูเป็นเจ้าของร้านนะใช่แต่กูไม่มาหรอก
ก็ถูกไปแต่ไกลนะ
จริงๆมันควรจะมาเร็วกว่านี้แหละ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะมันเอากี่ใบก็ได้วะหรือว่าทั้งหมด
พี่ข้างนอกอะ
ไม่ตก
เรียกเรียกใครอีกงั้นอีนกมึงอยู่มึงโนมึงอยู่กับอีนก
จะมาตอน อยากได้อดีตอะขายไปยังเอ้ยอยากได้
อีนกกับมึงอยู่นี่ก่อน
โบราณอะขายไปยัง
กี่ใบก็ได้ เอาสองใบ เออ
ไหนอ่านเทค
นี่ไง
กี่ใบก็ได้ไง
ได้เท่าไหร่
อ๋อ พี่เป็นคนเลือก
ใช่
อือฮึงั้นพี่ก็จะเลือกแบบนี้
ใช่
อืมน่าสนใจอยู่
ดูมีอะไรขึ้นเยอะ
ใช่สองใบสองใบ
ไม่มันทิ้งทิ้งสอง
ไม่ก็ทิ้งสองจะได้ไม่ต้องทิ้งนกไงแค่นั้นเอง
ก็ทิ้งตัวเดิม
ไอ้ไทยอีออก
เฮ้ย ตัวเดิมเก็บไว้ดีมันดึงได้
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ใส่อีกาใช่ไหมเอาอีกาดึงไอ้นี้
ถ้าหิมะไม่มีนะไม่ทันหิมะ
แล้วกูจะเอาไอ้ที่นี่ลงไปทำไม
ขึ้น เหลือตัวเดียวก็ให้เขาทิ้งมือห้า
อ่ะ
เออ
ไงต่อครับ
แต่การมันใช้อะไรใช้โซย
ใช้นี่เนี่ยอาโปรเทคสองใบ
ใช้โซกับทิ้ง protect มันว่าปักว่ะ มันจะมีปัญหาตอนมือแรกอะ
เออ
แล้วจะมีปัญหาตอนหาขึ้นอีก โอกาสได้เล่นมันน้อยมากเลยนะ
ไปเลยคัดจัง
เออนะเปิดห้าสองรอบยังไม่เจอเลย
กูไม่ได้พูดนะ โอเค เท่าไหร่ครับ สามสอง
สิบสิบสองสิบสองตอนนี้สิบสอง
สิบสองอยู่
ตอนตัวนี้สิบสองก่อน
ไม่แน่ อาจจะได้ลายอีกาตั้งแต่แรกเลยก็ได้
ไอเรา ไอเราก็นึกว่าจะแรงกว่านี้
เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้
ไอพี่เอโชว์สตบสับสับกองโยกหัวดิ
กาดครับ
yeah ถุยไอ้เหี้ย
เฮียตามทุกเหตุการณ์จริงๆว่ะ
สิบเก้า
โอเค
งงเลยเปิดมาไอ้ประกาศแบนแล้วกูงงอะ
กาดครับ
ยี่สี่
เชี่ยลืมไปแม่งตีได้นี่วะอากาศครับ
สามสอง
ได้จั่วด้วยอันเนี้ยอันเนี้ยแรกๆอ่ะไม่ได้ใส่แต่พอไปเจอโล
เปลืองเนื้อเปลืองตัวจังวะ
ป้องกันครับ
คอนวีถือว่าไม่รับการโจมตีจากไอ้พวก
ต้องใช้แล้วไอ้อะเก็บไว้ทำไม
คีพลัง คีพลัง
เช็ด
สามสองสี่สองห้าสอง
เอาชมพูสองใบไม่ใส่ทิ้งเลยใบเนี่ยมาแบบต่างๆแล้วอยู่ดีเก็บ
แพ้แพ้แพ้
Double heal
โอ้โหเฮียกูตกจังหวะเหี้ยโคตรเหี้ยเลยนะ
นี่อะสีแดงเท่ากันฮิวสองลูกรอดแล้ว
สองห้าสอง
เออ ห้าสองห้าสอง
ไม่พอไม่พอไม่น่าทิ้งพีจีเลย ลืมไป ลืมคิดเผื่อ
นี่อ่ะมาแล้วหนึ่งอีกหนึ่งลูกรอดแล้ว
นี่ได้ไหมนี่ได้ไหมสามได้ไหม
เอ้ย ต้องจำไว้
ถ้ารอดก็หา
กูก็จะโดนไอ้เหี้ยสองตัวนี้หาย
เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ พี่กาดอยู่โหเดสเซนแดนเดสเซนแดนจะทำอะไรได้
อ๋อ โอ้ รักษาชีวิตแรมยิ่งชีพตอนแรกกูยอมเปลืองมือให้หมดอะเล่นได้ มันเล่นได้.